บทที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ดินแดนมหัศจรรย์สวรรค์ที่ สามสิบหก สุสุอธิบายจักรวาลสั้นๆให้เจียงเชนเจียงเช่นยังเข้าใจด้วยว่าเดมอนเวิลด์เป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลโลกปีศาจอยู่ไกลจากโลกสุสุกล่าวว่าจากอาณาจักรปีศาจสู่โลกในแง่ของปีแสงมีสามร้อยล้านปี ซงเจียงเช่นเป็นมนุษย์บนโลกและเขายังคงมีแนวคิดเรื่องปีแสงนั่นคือความเร็วที่แสงเดินทาง สามร้อยล้านปีแสง เขาตกใจสุดๆยิ้มและพูดว่าจักรวาลนั้นกว้างใหญ่และอยู่ไม่ไกล แล้วโมโม่และคนอื่นๆมาที่โลกได้อย่างไร และพวกเขาสามารถสื่อสารกับปีศาจที่อยู่ห่างออกไปสามร้อยล้านปีแสงบนโลกได้เจียงเช่นถามคำถามในใจของเขาสุๆอธิบายว่า ถ้าถนนเต็มไปด้วยดวงดาวบนท้องฟ้าเปิดพวกเขาสามารถปรากฏบนโลกได้ตราบเท่าที่พวกเขาเข้าสู่ถนนที่เต็มไปด้วยดวงดาวบนท้องฟ้าตอนนี้โลกถูกปิดผนึกและถนนบนท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวยังไม่เปิดพวกเขาถูกส่งโดยมหาอำนาจ โลกอสูรสดที่เว็บไซต์ เอ็ม ลูโอกีอุกซี ดับเบิลยู สำหรับการสื่อสารมันควรจะเป็นเทคนิคหรือสมบัติลับบางอย่าง เมื่อได้ยินสิ่งนี้เจียงเช่นเข้าใจเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่าเมื่อผนึกเปิดออกแล้วหนทางสู่ดวงดาวจะเปิดออกจริงเร่ เนื้อใช่ ซูซูบยักหน้าและกล่าวว่าเมื่อผนึกโลกถูกเปิดออกทั้งสามดวงถูกเปิดออกดินแดนที่ถูกผนึกนับพันจะรวมเข้ากับโลกในเวลาเดียวกันถนนบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่ถูกปิดผนึกจะเปิดออกและโลกจะกลายเป็นแก่นขอ องจักรวาลอีกครั้งและสถานที่แห่งนี้จะดึงดูดโรงไฟฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนในจักรวาลสมัยโบราณจักรวาลมีเจ็ดอาณาจักรและอาณาจักรทั้งเจ็ดนี้เป็นดาวเคราะห์ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลเจ็ดดวงโลกมารเป็นหนึ่งในนั้นและโล โกก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยโลกเรียกว่าโลกมนุษย์โอ้นั่นมันเจียงเฉินก็ตระหนักได้ในทันใดโดยย่อโลกนี้ซับซ้อนกว่าที่คุณคิดตอนนี้ฉันบอกคุณหลายคนจะไม่เข้าใจเมื่อคุณแข็งแกร่งพอคุณจะเข้าใจสิบจักรพรรดิของโลกในสมมัยโบราณมีชื่อเสียงในจักรวาลมีอยู่ซูซูพูดที่นี่และไม่พูดอะไรมากเธอลุกขึ้นหันหลังเดินจากไปก่อนจากไปเขายังเตือนเจียงเฉินว่าอย่ามีภาระมากเกินไปฝึกฝนด้วยความสบายใจทหารจะมาปิดกั้นน้ำและกลบดินขอบคุณพี่ซู ซูเจียงเฉินยืนขึ้นมองไปที่สุสุที่กำลังจากไปใบหน้าของเขาด้วยความกตัญญูตั้งแต่ได้รับคฤหาสน์อมตะสุสุก็ช่วยเขาได้มากหากปราศจากความช่วยเหลือจากสุสุเขาจะไม่สามารถผ่านความยากลำบากมากมายได้สู้สู้ไม่พูดหันหน นังเดินจากไปณเวลานี้โลกใบเดิมที่ไหนสักแห่ง สถานที่แห่งนี้เรียกว่ายอดซวนเทียนสถานที่แห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากนิกายเอ็กวนเชียนนิกายเอ็กวนเชียนถูกทำลายไปแล้วแต่สถานที่แห่งนี้ยังคงมีอยู่บนยอดเขามีบ้านไม้อยู่ที่นี่และหน้าบ้านมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังคุกเข่าอยู่เขา คือจักรพรรดิซวนเทียนชายผู้แข็งแกร่งมากซึ่งมีความแข็งแกร่งถึงระดับที่ห้าของแดนสวรรค์เขาอยู่ในสิบอันดับแรกของโลกดึกดำบรรพ์แต่ในขณะนี้เขาคุกเข่าอยู่บนพื้นท่านผู้เฒ่าปรมาจารย์ศิษย์และหลานชายของข้าพเจ้าขอร้องให้ท่านออกมาจักรพรรดิซวนเทียนผู้รอบรู้คุกเข่าลงบนพื้นและอ้อนวอนอย่างขมขื่นรับสารภาพประตูของวัตถุไม้เปิดออกและชายชราคนหนึ่งก็เดินออกไปชายชราสวมชุดคลุมสีขาวมีเคราผมสีขาวและมีใบหน้าเหี่ยวย่นบรรพบุรุษในที่สุดเจ้าก็ปรากฏตัวจักรพรรดิเอ็กวนเตียนเศษตื่นเต้นข้าฝ่ายของข้าถูกปีศาจกำจัดไปแล้วเอ็กวนเทียนงวงหลั่งน้ำตาและน้ำมูกไหลเจียงเจียงเฉินสมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มปีศาจเพื่อทำลายตระกูลของฉันและขอให้ บรรพบุรุษทำความยุติธรรมเอ็กวนเทียนงวงเริ่มพูดเรื่องไร้สาระชายชราคนนี้เป็นบรรพบุรุษของเอ็กวนเชียนซองชายผู้แข็งแกร่งผู้รอดชีวิตจากสมัยโบราณอันที่จริงเอ็กวนเทียนเซกเป็นนิกายที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาลในสมัยโบราณมันมีชื่อเสียงในเจ็ดโลกและเอ็กวนเทียนเซกในโลกดึกดำบรรพ์เป็นเพียงกิ่งก้านสำนักงานใหญ่ของเอ็กวนเทียนซองไม่ได้อยู่บนโลกในเวลานั้นปีศาจอพยพและผู้คนจำนวนมากจากนิกายเอ็กวนเทียนก็อพยพออกจากโลกว่าไงนะชายชราดีนม อานั่งบนเก้าอี้ไม้ข้างๆเขากำลังหลับอยู่และเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกภายนอกเลยจักรพรรดิเอ็กวนเตียนเสกกล่าวว่า อัจฉริยะชื่อเจียงเช่นปรากฏตัวบนโลกแต่หลังจากที่เขากลายเป็นคนบาปเขาได้สมรู้ร่วมคิดกับพวกปีศาจตอนนี้เมื่อผนึกของโลกถูกคลายออกฉันจะส่งผู้เฒ่าไปยังโลกแต่เจียงเฉินมันน่ารังเกียจเกินไปตอนแรกรวมกลุ่มกับปีศาจเพื่อทำลายตระกูลของฉันแล้วฆ่าผู้อาวุโสของตระกูลของฉันบนโลกหลังจากคนบาปได้ยินสิ่งนี้บรรพบุรุษของนิกายเอ็กวนเชียนขมวดคิ้วและพูดว่า พลังวิญญาณของแผ่นดินหมดสิ้นแล้วถ้าฉันเดาถูกโลกเพิ่งฟื้นพลังวิญญาณของโลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคุณจะลุกขึ้นมาในช่วงเวลาสั้นๆบนโลกนี้ได้อย่างไรและยังฆ่าผู้เฒ่าของฝ่ายฉันบรรพบุรุษเจียงเช่นท้าทายมาแกล เขายังได้รับการสร้างภัยพิบัติครั้งแรกและครั้งที่สองของโลกซึ่งเป็นอนุสาวรีย์สวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดและต้นกำเนิดขององค์ประกอบทั้งห้าตามลำดับแม้ว่าบรรพบุรุษของเอ็กวนเชียนซองเป็นคนที่รอดชีวิตมาแต่โบราณเขาอา จอไม่รู้เกี่ยวกับอนุสาวรีย์เอนเลชชีฟเว่นและที่มาของธาตุทั้งห้าจักรพรรดิซวนเทียนยังพูดถึงอนุสาวรีย์สวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดและที่มาของธาตุทั้งห้าบรรพบุรุษมนุษย์ตอนนี้มีตราประทับแห่งสวรรค์อยู่ในร่างของพวกเอ ขาและเด็กคนนี้เจียงเช่นสามารถขึ้นไปบนฟ้าและบุกทะลวงในระยะเวลาอันสั้นถ้าเขาเติบโตขึ้นและเข้าร่วมเผ่าปีศาจเผ่าพันธุ์มนุษย์ของผมจะจริงๆแล้วมันถึงวาระแล้วเมื่อผนึกถูกเปิดออกปีศาจจะเข้ายึดครองโลกอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเมื่อได้ยินดังนั้นชายชราก็ขมวดคิ้วหลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขาก็กล่าวว่าไม่ต้องกังวลฉันจะไปหาผู้อาวุโสเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนบรรพบุรุษของเอ็กวนเชียนซองซึ่งไม่ทราบชื่อจริงเลขที่ถนนสา เบยหนึ่งยังเป็นที่รู้จักในนามดาโอยี่มอทเวมเพอเรอร์ในแดนสวรรค์มีสามสิบหกระดับซึ่งสอดคล้องกับสวรรค์สามสิบหกชั้นมันยังแบ่งออกเป็นอมตะราชาอมตะจักรพรรดิอมตะคานพอมตะวิสุทธิชนอมตะจักรพรรดิอมตะสวรรค์ทั้งหกแบ่งอ ปกเป็นอาณาจักรเอ็กวนเตียนซาจิเอ็มเพอเรอร์อยู่ในสวรรค์ชั้นที่ห้าของแดนสวรรค์เขาเป็นอมตะกูฟานอยู่ในสวรรค์ชั้นที่เจ็ดของแดนสวรรค์เขาเป็นราชาแห่งนางฟ้าสำหรับบรรพบุรุษของเอ็กวนเทียนเซ็กด้าวยี่เขาเป็นมหาอำนาจที่มีอยู่ในสมมัยโบราณเขาเป็นจักรพรรดิอมตะและความแข็งแกร่งของเขาได้มาถึงระดับที่สามสิบสามทันทีที่ดาวออกจากเขตแดนเขาได้เปิดใช้เทคนิคลับและติดต่อกับผู้มีอำนาจชั้นนำบางแห่งใน ทรี เทาซัน World ไม่นานนักผู้คนที่แข็งแกร่ง มากมายก็รวมตัวกันในโลกดึกดำบรรพ์โรงไฟฟ้าเหล่านี้เป็นโลกดึกดำบรรพ์ทั้งหมดที่ผ่านผนึกหากพวกเขาต้องการผ่านผนึกไปยังโลกพวกเขาอาจจ่ายราคาสูงแต่ก็ยังไม่มีปัญหาที่จะผนึกไปยังที่ผนึกอื่นๆโลกเดิมที่ไหนสักแห่ง ขุมพลังจาก สามพัน โลกมารวมกันที่นี่และขุมพลังเหล่านี้ล้วนอยู่ในระดับจักรพรรดิอมตะสหายดิสฉันรวบรวมทุกคนที่นี่ในวันนี้เพื่อธุรกิจของเจียงเช่นเป็นหลักฉันเชื่อว่าคุณทุกคนรู้จักเจียงเช่นเขาเป็นมนุษย์ที่ มีศักยภาพสูงถ้าไม่ใช่เพราะเขาฝึกฝนทักษะเวทมนต์และสมรู้ร่วมคิดกับเผ่าพันธุ์ปีศาจเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์โชคดีอย่างไรก็ตามเขาฝึกวิชาเวทมนต์สมรู้ร่วมคิดกับปีศาจและได้โชคลาภมากมายปล่อยให้เขาเติบโตขึ้นซื้อ เองเป็นหายนะครั้งใหญ่ของมนุษยชาติในสมัยโบราณจักรพรรดิทั้งสิบแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์กบฏที่นำไปสู่โลกมนุษย์ไม่ใช่ศัตรูของเดมอนเรียมซึ่งทำให้จักรวาลที่ถูกครอบงำโดยเซเว่นเรียมเกือบจะถูกกำจัดโดยเดมอนเรสเรา ไม่สามารถปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เรียกทุกคนที่นี่คือเพื่อหาวิธีส่งคนที่แข็งแกร่งมายังโลกและสังหารเจียงเฉินผู้เฒ่าเอ็กวนเชียนกล่าวเสียงดัง บทที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด จักรพรรดิเอ็กวนเชียนมาถึงดาโอยี่ในหมู่คนกลุ่มนี้ความแข็งแกร่งไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดอย่างไรก็ตามเขาเป็นหัวหน้าคนที่รวบรวมคนเหล่านี้และเสียงของเขาก้องกังวานต่อมาเขาได้พูดถึงความชั่วร้ายของเจียงเช่นสิ่งที่สมรู้ร่วมคิดกับปีศาจเพื่อ ทำลายนิกายเอ็กวนเชียนและยังฆ่าผู้อาวุโสของนิกายของเขาในขณะนั้นมีคนยืนขึ้นและถามว่า ดาโอยี่คุณค้นพบสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรในความเข้าใจของฉันเจียงแม้ว่าเฉินจะเป็นร่างปีศาจเขาไม่ได้ทำชั่วและอุทิศตนเพื่อมนุษยชาติใช่แม้ว่าโลกจะเป็นลูกหลานของคนบาปแต่บรรพบุรุษของพวกเขาก็มีความผิดและพวกเขาก็ ไม้ไต่คูไม่ทำเช่นการประนามเจียงเฉินตัดสินใจว่าเพื่อแก้ไขภัยพิบัติครั้งที่สองของมนุษยชาติเขาไม่ลังเลเลยที่จะต่อสู้กับเดมอนลูโอของเดมอนเรสคนที่แข็งแกร่งหลายคนยังคงมีเหตุผลมากทั้งหมดยืนอยู่ข้างเจียงเช่นไร้สาร อภิยงเพราะเขาเป็นคนบาปและเพราะเขาได้ฝึกฝนเวทมนต์เขาจึงสมควรตายใช่การต่อสู้ในปีนั้นได้กวาดล้างจักรวาลไปทั้งจักรวาลเพื่อรวมจักรวาลปีศาจเริ่มฆ่าในจักรวาลและดาวเคราะห์ถูกฆ่าไปกี่ดวงมันพังทลายลงและในที สุดก็บุกครองโลกมหาอำนาจของทั้งจักรวาลรวมตัวกันบนโลกและแข่งขันกับเหล่าปีศาจหากไม่ใช่เพราะการกบฏของจักรพรรดิทั้งสิบแห่งแผ่นดินโลกจะทำได้อย่างไรปีศาจเป็นศัตรูกันเพราะการจลาจลของจักรพรรดิทั้งสิบของโลกผู คนจำนวนมากจึงตายอย่างอนาถบทเรียนจากปีนั้นยังไม่เพียงพอหรือเจียงเฉินต้องตายอย่าว่ากันว่าเขาเป็นอสูรอยู่แล้วแค่บอกว่าเขาสนิทกับพวกปีศาจมากนั่นแหละนรกคนเข้มแข็งหลายคนพูดอย่างโกรธเคือง ดาโอยี่พอใจมากเขารู้ว่าเพื่อนร่วมชั้นของคนเหล่านี้หลายคนเสียชีวิตด้วยน้ำมือของเดมอนเรสตอนนี้เจียงเช่นและเดมอนเรสอยู่ใกล้กันมากแล้วพวกเขาได้กระตุ้นความโกรธของพวกเขาแล้วเขาเปิดปากของเขาและกล่าวว่าในเมื่อ เออเราเห็นด้วยว่าเจียงเช่นสมควรตายจากนั้นคิดหาวิธีส่งคนที่แข็งแกร่งมายังโลกและฆ่าเจียงเช่นจะไปที่นั่นได้อย่างไรตราประทับแข็งแกร่งเกินไปแล้วและเป็นไปไม่ได้ที่จะไปยังโลกใช่โลกเป็นสถานที่หลักเราสามารถผ่านดินแดนที่มีแมวน้ำ สามพัน ตัวเท่านั้นและเราทำได้ไม่ได้ไปที่โลกเลยและเจียงเฉินก็แสดงความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งแม้ว่าอมตะธรรมดาจะมายังโลกเขาจะไม่สามารถฆ่าเขาได้เลยฉันจะไปในขณะนี้จากพร ระดิเอกวนเตียนเศษเดินผ่านด้วยความเคารพเขากล่าวว่าผู้อาวุโสความแข็งแกร่งของฉันค่อนข้างต่ำและค่าใช้จ่ายในการข้ามผนึกนั้นน้อยมากตราบใดที่คุณรุ่นพี่ช่วยฉันปกป้องกฎหมายฉันก็สามารถข้ามได้อย่างง่ายดายยิ่งแข็งแกร่งตราแผ่นดินยิ่งข้ามยาก จุด เหล่าอมตะที่มายังโลกในเวลานี้เป็นเพียงวันแรกของแดนสวรรค์และพวกเขาจะยอมจ่ายแพงสำหรับการข้ามนอกจากนี้ในกระบวนการของการข้ามความประมาทเล็กน้อยจะฆ่าพวกเขาซึ่งนำไปสู่อมตะบนแผ่นดินมีเพียงไม่กี่ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เอ็กวนเทียนเองก็ไม่กล้าข้ามไปง่ายๆแต่ถ้าคนเข้มแข็งเหล่านี้ช่วยเขาปกป้องกฎหมายมันจะต่างออกไปโอเคดาวพูดครู่หนึ่งแล้วพูดว่าขึ้นอยู่กับคุณด้วยความแข็งแกร่งของคุณการไปยังโลกนั้นเพียงพอที่จะฆ่าเจียงเช่นแต่เจียงเช่นมีสมบัติมากเกินไปสมบัติเหล่านี้เป็นของมนุษย์พวกเขาเป็นข้าเจียงเช่นก่อนเขาเราบังคับให้เขาส่งมอบสมบัติและหลังจากที่เราได้รับสมบัติแล้วเรากำลังหารือและส่งมอบให้กับอัจฉริยะที่มีศักยภาพสูงตกลงฉันเห็นด้วยฆ่าเจียงเช่นและขอให้เขามอบสมบัติให้ค่อนข้างน้อยคนที่แข็งแกร่งพูดและพวกที่ไม่เห็นด้วยกับการตายของเจียงเช่นก็ไม่พูดอะไรอีกถ้าพวกเขาช่วยเจียงเช่นตอนนี้พวกเขาจะต่อต้านทุกคนหลังจากนั้นทุกคนก็ทำงานร่วมกันเพื่อช่วยจักรพรรดิเอ็กวนเตียนเศษปกป้องกฎหมายจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เอ็กวนเทียนเริ่มผ่านผนึกภายใต้การคุ้มครองของมหาอำนาจมากมายจักรพรรดิเอ็กวนเตียนเศษได้ปรากฏตัวบนโลกอย่างง่ายดายโลกที่ไหนสักแห่งจักรพรรดิเอ็กวนเตียนเศษประสบความสำเร็จในการผนึกและปรากฏตัวเหนือพื้นโลกเขายืนอยู่กลางอากาศมองดูภูเขาและแม่น้ำของโลกและสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณที่ทรงพลังอย่างยิ่งเขาอ้าแขนโดยไม่สมัครใจโลกฉันอยู่นี่ทันใดนั้นใบหน้าของเขาก็มืดมนเจียงเฉินเจ้าสารเลวถึงเวลาตายของเจ้าแล้วจักรพรรดิซวนเทียนต้องการฆ่าเจียงเฉินแต่มันเป็นจากแนวคิดของเผ่าเอิร์ธมิ่งตอนนี้เขาได้หลบภัยใน Underworld Clan และได้เรียนรู้ศิลปะเวทมนต์และเทคนิคคำสาปสูงสุดของเดอมงแคลนแม้ว่าโมรูโอจะมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเจียงเช่นแต่ก็มีคนที่แข็งแกร่งในตระกูลดีมิ่งคนที่แข็งแกร่งเหล่านี้ไม่ชอบเจียงเช่นและต้องการกำจัดเขาและโมรูโอเป็นเพียงลูกชายของจักรพรรดิมารแม้ว่าเขาจะเป็นดีมิ่งบนพื้นผิวนายน้อยของครอบครัวอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้กลับไปยังอาณาจักรปีศาจและความแข็งแกร่งของเขายังต่ำมากดังนั้นสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับเผ่าเอิร์ธมิ่งก็ไม่มีอะไรเจียงเช่นไม่รู้ว่าเอ็กวนเตียนซาจิเอ็มเพอเรอร์ได้มายังโลกแล้วในขณะนี้เขาได้ไปที่เจียงจงแล้วเพราะสุสุได้เตือนเขาว่าเขาจะมีปัญหาในอนาคตตอนนี้จู่ๆกำลังจะไปที่ศาลาที่เบตันซูทราเพื่อหนีเขาจึงต้องปกป้องครอบครัวทางและไม่ปล่อยให้ครอบครัวทางได้รับบาดเจ็บถ้าตระกูลทางประสบอุบัติเหตุเพราะเขาจู่ๆจะไม่ยกโทษให้เขาเขาไปที่เจียงจงบอกครอบครัวทางเกี่ยวกับสถานการณ์แล้วนำทุกคนที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวทางเข้ามาในเซียนฟูเขายังพาเพื่อนๆของเขาทั้งหมดมาที่คฤหาสน์อ มตะหลังจากที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเขาเข้าไปในคฤหาสน์อมตะเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกต่อไปไม่ว่าปัญหาแบบไหนเขาก็ไม่กลัวเรื่องใหญ่ก็แค่วิ่งใหม่ตามคำบอกเนินเขียวที่เหลืออยู่ที่นั่นไม่กลัวว่าฟืนจะหมดแค่ชั่ว เยชีวิตคุณเขากลับมายังแดนมังกรอาณาจักรมังกรบนโถงหลักผู้คนมากมายมารวมตัวกันที่นี่ต่อไปฉันจะเดือดร้อนเจียงเฉินนั่งในห้องโถงแรกมองดูผู้คนมากมายด้านล่างและกล่าวว่าส่วนปัญหาฉันยังไม่ทราบทั้งหมดที่ฉันรู้ เมื่อฉันโชคดีสองครั้งได้ดึงดูดความสนใจจากมหาอำนาจมากมายใน สามพัน โลกและข้าเป็นปีศาจและข้าสนิทสนมกับเหล่าปีศาจมากพอเสริมว่ามนุษย์ของโลกล้วนเป็นคนบาปทั้งนั้นข้าพเจ้าเชื่อว่าต่อไปจะต้องมีมหาอำนาจที่จะใช้มัน ต่อไปสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความยุ่งยากดังนั้นข้าจึงวางแผนที่จะซ่อนตัวอยู่ชั่วขณะหนึ่งเสี่ยวเฮียถามเจ้านายคุณจะไปไหนเจียงเฉินส่ายหัวเล็กน้อยและกล่าวว่าฉันยังไม่รู้สิ่งเดียวที่ฉันกังวลไม่ได้คือตอนนี้ นั่นคืออาณาจักรมังกรแต่โมรุโอสัญญากับฉันว่าเขาจะไม่ดำเนินการกับมนุษย์ภายในหนึ่งหมื่นปีดังนั้นฉันเชื่ออย่างนั้นอาณาจักรมังกรจะไม่เป็นไรในตอนนี้คุณเข้าไปในคฤหาสน์อมตะและตั้งรกรากในคฤหาสน์อมตะฉันไม่อยากใหญ่ คุณประสบอุบัติเหตุสวีชิงขมวดคิ้วและพูดว่าทุกคนเข้าสู่อมตะคฤหาสน์แล้วอาณาจักรมังกรละเธอมองดูผู้คนในห้องโถงและพูดว่าคุณเข้าไปในคฤหาสน์อมตะของพี่เจียงฉันจะนั่งในแดนมังกรและอาณาจักรแห่งมังกรจะถูกมอบอให้แก่ฉันตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันจะไม่ปล่อยให้อะไรเกิดขึ้นกับหลงกัวเมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงเฉินก็ขมวดคิ้วมองดูเธอและถามว่าฉันอาจจากโลกนี้ไปคราวนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้กลับมาคุณไม่ได้อยู่ กับฉันจริงๆเหรอซูชิงเหลือบมองเขาและพูดด้วยรอยยิ้มว่าหลงกัวต้องการคนเสมอฉันจะอยู่และช่วยคุณจัดการหลงกัวเจียงเฉินนบยักหน้าช้าๆและไม่พูดอะไร หลังจากนั้นแกนบางส่วนของอาณาจักรมังกรก็เข้าสู่คฤหาสน์อมตะเจียงเฉินรู้ว่าภัยพิบัติของเขาในครั้งนี้เป็นปัญหามากดังนั้นเขาจึงต้องการทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อแก้ไขภัยพิบัตินี้เพื่อที่คนบางคนที่มีเจตนาไม่ ดีจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้เขาวางแผนที่จะออกจากโลกและไปยังพื้นที่ที่ไม่รู้จักเพื่อสัมผัสตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วเหลือเพียงชูชูเท่านั้นได้เวลาเดินทางไปศาลาคัมภีร์ทิเบต